เข็น เมื่อคุณเอารถเข็นไปคืนคุณจะได้เงินคืน สอง ยูโรเกลและฉันเริ่มจากลานจอดรถที่ที่เราพบรถคันแรก หลังจากที่เจอรถเข็นสองสามคัน เราก็ไปหาผู้คนที่กำลังเดินเข้า gate ขอรถคันนี้ได้ไหมคะ
ได้แน่นอนแน่นอน
ขอบคุณค่ะ ฉันกับเกลนลงไปที่ชั้นหนึ่ง แล้วก็เจอรถเข็นอีกหลายคันเลยล่ะ คุณยังใช้รถเข็นคันนี้ไหมคะ
ไม่
แต่แล้วเราก็ถูกเจ้าหน้าที่สนามบินหยุดไว้
ฉันไปทำไมครับ
เราแค่กำลังเก็บรถเข็นทีละคันค่ะ
ทำไมล่ะ
พวกเขาเอารถเข็นไปแต่เงินทั้งหมดยังอยู่กับเรา แต่เราเดินกลับขึ้นไปชั้นบนและเริ่มมองหารถเข็นอีก
เราใช้อยู่ โอเค
คุณยังใช้รถเข็นอยู่ไหมครับ
ไม่ โอเค
คุณยังใช้รถเข็นอยู่ไหมครับ
ไม่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พวกเราเดินเก็บรถเข็นจากทั่วสนามบิน เราเก็บรถเข็นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มันเป็นไอเดียที่ดีมากสำหรับสตาร์ทอัพของเรา แต่ฉันรู้สึกเหนื่อยแล้วเลยไปหารถเข็นอีกหลายคันด้วยตัวเอง เราเก็บรถเข็นอีกและในที่สุดก็เจอรถเข็นคันสุดท้ายที่ลานจอดรถ และเหรียญอีกเหรียญ มาดูกันว่าพวกเราทำเงินได้เท่าไหร่ตอนที่เราดูกระปุกของครอบครัวริชชี่อย่าลืมกด subscribe สิบหกยูโร.